ม่านตาสองโอเคเพราะตัวนี้คือเสียงอะไรครับเหมือนกันใช่ไหมครับกับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นโน้ตตัวยาวกวขาวตัวขาวเสียงจะยาวโอเคขอขอไปทัดสองอีกรอบนะครับร

ว่า okay. <laughs>